เกินต้านค่ะ นัส จุฑารัตน์เคลื่อนไหวถึง ดีเจพีเค หลังเคยออกรายการด้วยกันค่ะ
Can't conceal what deep down I felt for you.
สำหรับประเด็นก่อนหน้านี้ค่ะ หลายๆท่านคงทราบกันดีนะคะว่า พีเค ปิยวัฒน์ เข็มเพชร ได้ประกาศหย่ากับสาวโยเกิร์ต ณัฐฐชาบุญประชม กลางรายการคุยแซ่บโชว์ไปแล้ว ทำเอาแฟนคลับหลายๆท่านถึงกับช็อกไปตามๆกันค่ะ
But I don't close the door.
โดยล่าสุดค่ะมีรายงานว่า Facebook ของนัส จุฑารัตน์จอมคำสิงห์ซึ่งเป็นอดีตภรรยาของโชค โชคมงคล หรือโชครถแห่นั่นเองค่ะ ได้ออกมาแชร์โพสต์ข่าวของ ดีเจพีเค พร้อมระบุเอาไว้ว่า แล้วที่นั่งสอนหนูในรายการคุยแซ่บโชว์ในวันนั้นคือ จุดๆๆอะไรเอ่ย แอน แอด น่าจะเป็นวันที่ค่ะ มีแอดแล้วก็ทับ9ทับแอดอีกทีนึงค่ะ ซึ่งในเวลาต่อมาค่ะ ก็มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามค่ะ
When there's no hope loving for you who saw me before I knew who I'd be. What I have around me means nothing to me if I can't share it with you. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting the chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy.